สวัสดีค่ะพี่นักเรียนวันนี้พบกับข้าวหอมและ
แม่เก๋ค่ะ EP
ที่ 7 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย
อยู่หน้าบอม
5 คำเท่านั้นเช่นเคยค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะคำแรก พระอุณาโลม
พระอุณาโลม ขนระหว่างคิ้วค่ะ
คำที่สองพระกันเจียก
จอนหูค่ะ
คำที่สามพระฉายา
เงาค่ะ
คำที่สี่พระนาภี
สะดือค่ะ
และคำที่ห้านะคะคำสุดท้ายแล้วค่ะคำที่ห้าคือพระเขละ
น้ำลายค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยค่ะน้องข้าวหอมสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะคะแล้วกลับมาพบกันอีกทีในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะข้าวหอมน้องบอมสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ